สวัสดีครับ ผมช่างสามหัดซ่อม เดี๋ยววันนี้ผมจะพามาซ่อมทีวี LG 32 นิ้วนะครับ อาการเสียงเครื่องนี้นะครับ มีภาพแต่ไม่มีเสียงนะครับเราลองเร่งเสียงขึ้นเต็ม 100%แล้วนะครับ ก็ยังไม่มีเสียงนะครับ อาการไม่มีเสียงอะไรมันเสียนะครับ เดี๋ยวเราลองไปตรวจซ่อมกันดูครับ เดี๋ยวไปเลยครับ LG 32 นิ้วนะครับ แกะฝาหลังออกมาก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับ อาการไม่มีเสียงนะครับ ก่อนอื่นเดี๋ยวผมจะมาเช็คลำโพงดูก่อนนะครับ ถอดซ็อกเก็ตตัวนี้ออกนะครับ ว่าลำโพงจะขาดไหม ถ้าลำโพงขาดตัวใดตัวหนึ่งก็ไม่มีเสียงเหมือนกันนะครับ วันนี้ผมจะใช้มิเตอร์เข็มนะครับตั้ง x1 นะครับ มันจะวัดง่ายดีกว่ากันนะครับ ตัวนี้เดี๋ยวผมจะมาวัดดูแล้วก็ เราก็มาเขี่ยๆดูนะครับ ถ้ามันมีเสียงดังแก๊กๆๆแสดงว่าลำโพงไม่ขาดนะครับ เห็นไหม ดังแก๊กๆลำโพงไม่ขาดนะลำโพงตัวนี้ไม่ขาด เดี๋ยวมาดูตัวนี้นะว่าลำโพงตัวนี้จะขาดไหม ลำโพงตัวนี้ก็ไม่ขาดครับ มีเสียงดังแก๊กๆอยู่นะครับ ถ้าลำโพงไม่ขาดนะครับ แสดงว่าบอร์ดตัวนี้เสียนะครับ เดี๋ยวเราจะลองมาเช็คดูภาคขยายนะครับ อันนี้ IC ภาคขยายอยู่ตรงนี้นะ เราจะมาเช็คดูว่าอะไรมันเสียนะครับ เดี๋ยวไปดูกันเลยครับ ผมก็ได้ถอดแผงเมนบอร์ดออกมาข้างนอกนะครับ ตัวนี้ก็น่าจะ ซ่อมมาแล้วนะครับ ตัวนี้นะ เพราะว่า ได้เปลี่ยนซีเต็มแผงแล้วนะครับ ซีพวกนี้มันชอบ จะเสื่อมนะครับ น้ำยามันจะไหลออกมานะครับ ตัวนี้นะ ช่างคนก่อนเขาน่าจะเปลี่ยนซีไปหมดแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะพามาเช็คดูภาคขยายตัวนี้นะครับ มาดู IC ตัวนี้ ตรงที่เราจะมาวัดดูนะครับ อาการไม่มีเสียงนะครับ อันนี้คือ IC ภาคขยายนะครับ ใช้เบอร์ NTP-3100L นะครับ ตรงที่เราจะมาวัดดูนะครับ R ในกลุ่มนี้นะครับ R ในกลุ่มนี้นะ ที่ชี้อยู่นี่ครับ ค่าอยู่ประมาณ100โอห์มนะครับ เดี๋ยวเราจะมาลองวัดดูว่าค่า R กลุ่มนี้มันจะมีตัวไหน ยืดค่าหรือว่าขาดไหมครับเดี๋ยวมาดูกันครับ เดี๋ยวผมจะมาลองวัดดูนะครับ ว่าค่ามันจะยืดไหมR ตัวนี้ วัดได้101โอห์มก็ไม่เป็นไรนะครับ101โอห์มก็ถือว่าโอเคอยู่ตัวนี้นะ103โอห์มก็น่าจะโอเคอยู่นะ ประมาณนี้นะครับ ประมาณ100กว่าโอห์มประมาณนี้นะ นี่ก็100กว่าโอห์ม ตัวนี้ก็104โอห์มก็ ใช้ได้ครับใช้ได้R กลุ่มนี้ 4-5 ตัวนี้ก็ไม่เสียนะครับ ต่อไปเดี๋ยวเราจะมาดูอยู่ที่ IC ตัวนี้นะ ที่ IC ตัวใหญ่ๆตัวนี้นะ จะมาดู อยู่ในกลุ่มนี้นะครับดูนะตัวนี้ IC ตัวใหญ่ นี่ เราจะมาเช็คดู R กลุ่มนี้ก็ค่า100โอห์มเหมือนกันนะครับ เดี๋ยวเราจะมาลองวัดดูนะครับว่า มันจะมีตัวไหนยืดค่าไหม เดี๋ยวลองวัดตัวนี้ดูก่อนนะ ตัวนี้ก็102โอห์มก็ใช้ได้ ตัวนี้128โอห์มวัดในวงจรมันอาจจะไม่แน่นอนนะครับ ถ้าได้100กว่าโอห์มก็ถือว่าโอเคอยู่นะ102โอห์ม ตัวนี้ก็100โอห์ม ตัวนี้ใช้ 1.2 โอห์ม ดู R ตัวนี้ดูสิR ตัวนี้ไม่ขึ้นโอห์มน่าจะขาดนะครับ R ตัวนี้นะครับ น่าจะขาดเดี๋ยวผมจะลองหามาเปลี่ยนลองดูนะครับ R ตัวนี้นะครับ ว่าเปลี่ยนแล้วจะมีเสียงไหมครับ เปลี่ยน R ตัวนี้เรียบร้อยนะครับ ตัวนี้ผมไม่มี R SMD หรือ R chip ตัวเล็กๆนะครับผมใช้ค่าตัวนี้นะแทนนะ R ตัวใหญ่ๆตัวนี้นะ R 5 โอห์มนะครับ ตัวนี้มาใช้แทนตัวนี้R คู่นี้มันสามารถใช้ได้ประมาณ100โอห์มนะครับ คู่นี้นะครับสามารถใช้ได้ประมาณ100โอห์มนะแต่ตัวนี้ผมใช้อยู่ประมาณ5โอห์มเพราะว่าตัวเก่าประมาณ1 1.2 1.3 โอห์มตัวนะ ตัวนี้สามารถใส่กันได้นะครับเดี๋ยวผมจะไปลองดูครับว่าเราเปลี่ยนแล้วมันจะมีเสียงไหมครับ เดี๋ยวไปดูกันเลยครับ
งานสูงสุด
มาดูกันครับหลังจากที่เราเปลี่ยนอะไรแล้วมีเสียงเรียบร้อยแล้วนะครับ
โดยที่ผ่านมา True Money นะคะได้นำเทคโนโลยีปัญญาประดิษฐ์นะคะ
มีเสียงดังขึ้นมาปกติแล้วนะครับ
มาตรวจจับหยุด
ถ้าใครเจออาการ
มาใช้เพื่อสร้างความมั่นคง
ไม่มีเสียงของทีวี LCD 32 นิ้วนะครับของ
ในการเข้าใช้บัญชี ด้วยการยืนยันตัวตนแบบหลายชั้นค่ะแล้วก็หยุดธุรกรรมแปลกปลอม
LG นะครับ ก็ สามารถศึกษาดูตามคลิปได้นะครับ
พร้อมกับป้องกันการดูดเงิน
ผมช่างสามหัดซ่อมสวัสดีครับผม
ด้วยการปิดกั้นการเข้าถึงบัญชี True Money ถ้าหากว่าอุปกรณ์ของผู้ใช้มีการเปิดการตั้งค่า